หลังจากที่ผมได้ใช้งานเจ้า Oneplus Watch ตัวนี้นะครับ จะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียนะครับว่าเป็นยังไง ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย ข้อดีและข้อเสียนะครับของเจ้า Oneplus Watch ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ใช้งานมาสักระยะแล้วนะครับ ก็ในมุมมองของผมเองนะครับ ไปที่ข้อดีก่อนนะครับ ตัววัสดุแข็งแรงมากนะครับ body ทำมาจาก stainless steel นะครับ ผมบอกเลยว่าแข็งแรงจริงๆนะครับ ผมใส่แล้วก็เอาไปชนกับพวกโต๊ะพวกของแข็งอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นอุบัติเหตุ แต่ว่าไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าทนทานจริงๆ ข้อที่ 2 กันน้ำอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ากันน้ำ 3 มีฟังก์ชันให้เลือกใช้งานมากมายนะครับ โดยเฉพาะฟังก์ชันด้านการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งมีให้เยอะมากจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การเดิน แบดมินตันนะครับ ว่ายน้ำก็มี ปั่นจักรยานก็มี คือเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวเลื่อนดูนะครับ นี่เลย ต่อมานะครับ การแจ้งเตือนเร็ว ถ้าเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนไว้นะครับ ถ้ามีการแจ้งเตือนที่สมาร์ทโฟนครับ มันจะขึ้นที่นาฬิกาของเราเลย แทบจะเรียลไทม์เลย ต่อมาข้อที่ 5 นะครับ เป็นข้อที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือมีหน้าปัดให้เลือกมากมายนะครับ ก็หน้าปัดนะครับ เราจะไปทำการควบคุมที่แอปพลิเคชันนะครับ ที่มีชื่อว่า OnePlus Health นะครับ เป็นแอปสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ควบคุมของเจ้า Oneplus Watch ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มีหน้าปัดแบบไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ เยอะจริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูที่ทั้งหมดนะครับ ก็มีคลาสสิกนะครับ นี่ dynamic เรียบง่ายนะครับ สนุกสนาน เครื่องมือนะครับ แล้วก็กีฬานะครับ ตรงนี้เป็นโหมดที่ผมชอบที่สุดนะครับ จะอยู่ในกีฬา ต่อมานะครับ ก็คือมีแอปตัวนี้แหละ มันจะเก็บพวกสถิติต่างๆนะครับ อย่างเช่นการพักผ่อน การออกกำลังกาย การเผาผลาญแคลอรี่นะครับ การนับก้าว อัตราการเต้นของหัวใจ ปริมาณออกซิเจนในเลือด อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งสามารถดูข้อมูลพวกนี้ได้ในแอปตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังเป็นการจัดการการแจ้งเตือนต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Line พวก Messenger หรือว่าต้องการให้มันแจ้งเตือนแอปอื่นนะครับ ก็สามารถไปเปิดปิดเองได้เลยนะครับ ตัวนี้สะดวกมาก โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีนะครับ ต่อไปเป็นข้อเสีย ข้อเสียเลยก็คือเมนูนะครับ เมนูไม่มีภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าผมว่าพอรับได้นะครับ แต่ข้อต่อมาผมว่า อันนี้ค่อนข้างจะขัดใจใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่าสมมุติเพื่อนนะครับส่งข้อความมาทางไลน์ก็ได้นะครับ เป็นภาษาไทย เราจะไม่สามารถอ่านได้นะครับ คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู ถ้าเป็นภาษาไทยนะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ จะเป็นสี่เหลี่ยมๆเอาง่ายๆก็คือนะครับ Oneplus Watch ตัวนี้นะครับ ไม่รองรับภาษาไทยนั่นเองนะครับผม ง่ายๆเลย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมีการแจ้งเตือนเข้ามาแน่นอนขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้าไปดู detail ได้นะครับ detail สั้นๆนะ ไม่ใช่แบบยาวเลยนะครับผม แล้วก็สามารถตอบกลับไปได้ด้วย ซึ่งมันจะมีข้อความสำหรับตอบกลับอยู่แค่ไม่กี่ข้อความนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู กด reply ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยมันจะมีข้อความสำหรับตอบกลับก็ประมาณนี้นะครับ โอเค be right there in a meeting contact you later I'm driving contact you later มีประมาณนี้นะครับที่สำหรับให้เราตอบกลับ ผมไม่รู้นะครับว่ามันสามารถไปตั้งค่าอื่นได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ ต่อไปข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือมันไม่สามารถเก็บไฟล์เพลงไว้ในนาฬิกาได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะฟังเพลงนะครับ ใส่หูฟังบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงฟังในนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าอยากฟังเพลงก็ต้อง เชื่อมต่อตัวนาฬิกานะครับเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็เปิดเพลงผ่านสมาร์ทโฟนแล้วก็ควบคุมผ่านนาฬิกาเอาแบบนี้ทำได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีและข้อเสีย ผมก็หวังว่าข้อมูลที่ผมให้ไปในชุดนี้นะครับจะช่วยในการตัดสินใจของใครหลาย ๆ คนนะครับที่กำลังเล็งเจ้า Oneplus Watch ตัวนี้อยู่นะครับถ้าถามผมทำไมถึงซื้อ ผมชอบครับ แค่นั้นจริงๆ ก็เดี๋ยวมาดูช่วงสุดท้ายนะครับ จะไปตอบคำถามนะครับของคุณผู้ชมนะครับ ที่มีการถามกันเข้ามานะครับ สักครู่นะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูคำถามก่อนนะครับ มีไม่เยอะหรอก แต่ก็จะมาตอบนะครับ ไหนๆก็ทำละ มีประมาณ 5คำถามนะครับ แต่ว่าผมก็คอมเมนต์ตอบไปบ้างแล้วแหละ แต่ว่าจะมาตอบในคลิปนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูถ้าอ่านชื่อผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยครับ จากคุณพริตพฤกษ์เสถียรนะครับ อ่านไทยเมนูไทยได้ไหมผมบอกไปแล้วนะครับว่าไม่มีเมนูไทยนะครับ ไม่รองรับภาษาไทยนะครับ อ่านไทยไม่ได้ ต่อมาคุณ GGJK นะครับ ตัวนี้สามารถเก็บเพลงไว้ในนาฬิกา และเอามาเชื่อมต่อกับหูฟัง wireless เลยได้ไหมครับ ตอบไปแล้วครับ ไม่ได้นะครับ ต้องเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน แล้วก็ควบคุมผ่านตัวนาฬิกาเอานะครับ ต่อมาคุณฮันมะบากินะครับ ราคาเท่าไหร่ ตอนผมซื้อตอนนั้นนะครับ ก็หลายเดือนแล้วนะ ตอนนั้นผมซื้อมา pre-order ด้วย 6,000 6,100นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ 5,500 นะครับ จากที่เข้าไปดูนะครับใน Shopee ประมาณนั้นครับ ต่อไปคุณธนาอินทรโชตนะครับ รองรับการแจ้งเตือนจากไลน์ไหมครับ หากเพื่อนพิมพ์มาเป็นภาษาไทยจะรองรับไหม อันนี้ก็ตอบไปแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ต่อมาคุณ 2404 นะครับ อยากทราบรีวิวหลังการใช้งานมาพบข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ก็รีวิวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลชุดนี้จะช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาทำรีวิวตัวแอป OnePlus Health นะครับ ว่ามันสามารถควบคุมจัดการอะไรต่างๆได้บ้างอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ